รถหาย หายไป เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คัน
อืม
นะต้องแจ้งความไหมเนี่ย
แจ้งความเหรอพี่
เอออีกคันหนึ่งอยู่กับเกษมรถซิ่ง
ครับ
เพราะรุ่นนี้มันผลิตมาแค่ หนึ่งพัน คัน งง งงอะดิ
สวยสวยป่ะสวย
รุ่นนี้เป็นรุ่นสี่ประตูจี
ได้เดิมเลย
อาร์ Sport เครื่อง สองจุดแปด มีแค่ หนึ่งพัน คันในประเทศไทย
อืม
อีก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คันอยู่ดีมีแฮง
อยู่ โอ
อ้ยู่กับเจ้าของเดิม
ครับ
อันนี้เพิ่งยึดมาหมาดๆ
แต่งสวยเลย
<laughs>
แต่งสวยเลยกับล้านคัน